มนุษย์โลกถือว่าสูงกว่าบรรดาจัดธรรมก็สูงกว่าโลกเพราะฉะนั้นธรรมกับมนุษย์จึงเป็นคู่เคียงของกันมนุษย์ก็เหมาะสมกับธรรมที่จะควรรับธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สมควรแก่มนุษย์ที่จะเทิดทูนสักการะบูชานอกเหนือจากนี้ก็ไม่มองเห็นอะไร พูดถึงเรื่องความเลิศดความประเสริฐในหลักธรรมชาติของสิ่งอะไรสากลที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเยี่ยมยิ่งกว่าธรรมแล้วความฉลาดของโลกก็ไม่มีใครจะเยี่ยมยิ่งกว่ามนุษย์เราในโลกมนุษย์นี้จึงเหมาะสมกับมนุษย์ที่มีธรรมภายในใจแต่ไม่เหมาะสมที่ เป็นมนุษย์สับแต่ร่างไม่ปรากฏว่ามีธรรมภายในจิตใจเลยอันนี้เป็นที่น่าเสียดายภูมิห่งมนุษย์ทั้งชาติไม่มีธรรมเป็นเครื่องสถิตยอยู่ภายในจิตใจเลยมีเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติได้นับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่เลือประเสริฐอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของธรรมจึงชื่อว่าเราเหมาะเราเหมาะสม ทั้งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งได้นับถือพระพุทธศาสนาและตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามกําลังความสามารถของตนเฉพาะอย่างยิ่งทางจิตตภาวนาเป็นสิ่งสําคัญมากที่จะได้มองเห็นเหตุผลต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและภายนอกทั้งใกล้ทั้งไกลรอบด้านจะได้เห็นด้วยภาคปฏิบัติคือจิตตภาวนาการภาวนา ท่านถือเป็นสำคัญที่สุดในภาคปฏิบัติของศาสนาหรือการปฏิบัติศาสนาทางพุทธการจึงถือภาคปฏิบัติเป็นเยี่ยมเช่นท่านกล่าวไว้ว่าปริยัตปฏิบัติปฏิเวทปริยัตได้จากการศึกษาเร,าเรียนปฏิบัติได้แก่ศึกษาเร,าเรียนมาเป็นที่เข้าใจแล้ว ประพฤติปฏิบัติตามเสียนพิธทางเดินที่ได้เรียนมาแล้วนั้นปฏิเวทได้แก่ความรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้ไปโดยลําดับลําดับจนกระทั่งถึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยทั่วถึงภายในจิตใจของตนทำทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันแลว้วปริยัตินั้นในขัง้งพุทธการส่วนมากท่านเรียนเฉพาะเรียนจากพระโอษฐของพระพุทธเจ้ามากกว่าอย่างอื่น ท่าผู้จะเป็นสาวกอรหรันอหันส่วนมากเรียนจากพระโอษฐ์ของพระพธธุทธเจา้าเรียนอย่างไรขณะท่านบวชท่านสั่งสอนตอจาปัญญากรรมาฐานเช่จนจะว่าเอหิปิขูประสัมพทาท่านจะเป็นพิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วนี่ก็สอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินการสอนธรรมเป็นเครื่องนำเนินนั่นแหละเป็นการให้โอวาทผู้ที่ สดับจับฟังในขณะที่พระองค์ท่านให้พระอประธานพระโอวาทก็ชื่อว่าการเรียนด้วยและการปฏิบัติไปนในตัวด้วยการเรียนว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นเช่นท่านสอนว่าเกสาโลมานขะาะทันตาตะโจดังนี้เป็นต้นนี่คือท่านสอนเราเรียนให้ทราบว่าเกสาคืออะไรโลมานขะาะทันตาตะโจแต่แตและอย่างละอย่างคืออะไรอะไรพระโพธิจากยสอนสภาพความเป็นอยู่ความเป็นไป ของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่กับตัวเองแล้วเข้าไปถึงอาการสามสิบสองทุกแง่ทุกมุมโดย,ดยลำดับให้ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นแล้วความเป็นอยู่ของสิ่งนั้นความแปลสภาพหรือความเป็นไปของ,ของสิ่งนั้นเป็นไปอย่างไรและธรรมชาตินั้นคืออะไรแน่ตามหลักความจริงของมันให้เราทราบเพื่อจะแก้สมมุติที่เป็นเครื่องผูกพันติตใจเรามานานทางสมมติเราว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นก็จริง แต่ว่าสิ่งใดเป็นไรก็ยึดถือในสิ่งนั้นรักก็ยึดถือชังก็ยึดถือเกลียดก็ยึดถือโกรธก็ยึดถืออะไรๆยึดทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของโลกคือเรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องยึดเรื่องพันให้เหนียวแน่นไปไปหมดแต่เรื่องธรรมรู้แล้วปล่อยวางเป็นลําดับลําดับลำดับ,ดบ,ดบปล่อยวางภาระคือความมมั่นถือมั่นเป็นภาระอันหนะักแล้วปล่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งปล่อยได้โดยสิ้นเชิงเพราะรู้ตลอดทั่วถึงตามหลักธรรมชาติของมัน ที่สืบเนื่องมาจากการได้ศึกษาจากพระพุทธเจ้านกะลายเป็นปฏิเวท pist, ไปโดยลำน,น,น,นับับอย่างนี้หลายครั้งพุทธการท่านสอนกันอย่างนี้เป็นส่วนมากมีความหนักแน่นมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดตก็มีที่ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นพระธรรมวินัยทรเป็นพระวินัยทรเป็นธรรมกรถึนี่ก็มี คือนักเทศแต่ธรรมกถึกของพระอรหันต์ผิดกับธรรมกถึก์ทั่วๆไปพระธรรมกถึกก็เช่นอย่างพระพระปุญญมณฑานีบุตรท่านเป็นธรรมกถึกเอกส่วนมากท่านยกเอาสัญเลขาคาถาเป็นเครื่องแสดงสัญเลขาคาถาคือกล่าวถึงองความขัดเกลาวกิเล็ทั้งนั้นนับแต่อปิช,ชาตาขึ้นไป จนกระทั่งถึงวิมุตติมุยาทัศนะนี่ท่านมักแสดงเสมอพระพุทธเจ้าทรงยกให้เป็นเอะในทางธรรมกถึกยกว่าเป็นธรรมกถึกเอกพระปุณณันตานีบุตรท่านสอนด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจัดความจริงซึ่งออกมาจากจิตใจของท่านที่รู้แล้วจริงๆไม่สอนแบบรูปๆคำๆตามที่เรียนมาซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแน่ เพราะจิตใจยังไม่สัมผัสธรรมเป็นแต่ยังจําชื่อของธรรมได้เท่านั้นส่วนพระปณิปุรณพระปุณมันตนีบุตรนั้นท่านเป็นพระราหันด้วยรู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่ได้โดยตลอดทั่วถึงด้วยเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวสัจเ,เลกขธรรมทั้งสิบประการนี้ได้โดยถูกต้องทองแท้ไม่มีอะไรคาดเคลื่อนจากหลักความจรงิงเพราะจิตท่านทรงหลักความจริงไว้เต็มส่วน ธรรมกะก็ถึกที่เป็นอัตเป็นธรรมเป็นความถูกต้องดีงามแท้เป็นอย่างนั้นส่วนธรรมกะก็ถึกที่มีพิเลมผิดกันอันนี้เราไม่ต้องกล่าวไปมากทางพุตรการก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกันเช่นบางองค์ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจํานวนร้อยๆที่ไปเรียนทำกับท่านเรียนเหมือนเรียกว่าปริยตัต จนถึงบางองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงตำหนิด้วยทรงเห็นอุปนิสัยของท่านเช่นพระโพธิราชเป็นต้นมีท่านเป็นผู้ทรงทำไว้ได้มากมายกายกองเป็นพระหุสูตรแต่ไม่ใช่พระหุสูตรดังพระอานนท์เป็นผู้เรียนมากมีลูกศิษย์บริวารตั้งห้าร้อย ทั้งๆท,ที่เป็นอุปนิสัยมีอุปนิสัยอยู่แต่ก็ลืมตัวของตัวเมื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแสดงเป็นเชิงตําหนิเพราะพระพุทธเจ้าทรงตําหนิใครก็ตามทรงสนรเสริญใครก็ตามต้องมีเหตุมีผลโดยสมบูรณ์อยู่ภายในความติชมนั้นๆเมื่อท่านทรงตําหนิพระโพธิรัตพระโพธิรัตจ,จึงมีความซลดใจตนเองขณะที่เข้าไปเฝ้า ท่านทรงย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่นั่นเนี่ยโบรตีนัสก็แปลว่าใบลานเปล่าเดียนเปล่าเปล่าปุ๋ยง่ายๆหัวล้นเปล่าเปล่าก็ว่าไปเลยอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านเทศอย่างนั้นเดียนเปล่าหัวล้นเปล่าเปล่ากินเปล่านอนเปล่าท่านว่าไปเลยท่านแปลจากโปรตีนัสอันเดียวแต่นั้นคือท่านสอนพระนี่ท่านยกเรื่องของพระโบรตีนัสมาพูดให้เป็นประโยชน์สําหรับพระ สำหรับพระผู้ที่ฟังอยู่ในขณนะนั้นซึ่งมุ่งถือ,อประโยชน์อยู่แล้วโดยเต็มอย่างเต็มใจฟังเวลาท่านทรงเรียบพระโพธิรัต์กับมิตรโพธิรัต์เข้ามาโพธิรัต์เธอจงไปอะไรกบโพธิรัต์โพธิรัต์แล้วบาลานเปล่าบลานเปล่า,ลาเลีเ่ยนเปล่าเปล่าแก้ีิเลสตัวเดียวก็ไม่ได้เลี่ยนเปล่าเปล่ากิเลสมากพ่อคูนึ้นโดยลําดับอะไรท่านหาวายว่าให้พระโพธิรัต์เวลา ทุนลากลับไปแล้วด้วยความสลุดสังเวชเป็นเหตุให้ฝังจิตฝังใจพอไปถึงวัดเท่านั้นก็ขโมยหนีจากพระซึ่งมีจำนวนตั้งห้าร้อยองค์อยู่ด้วยกันมันดาที่เป็นลูกศิษย์ออกปฏิบัติกรรมฐานโดยลำพังองค์เดียวเท่านั้นแล้วก็ไปสู่สำนักหนึ่ง ซึ่งสำนักนั้นล้วนแล้วตั้งแต่เป็นพระรหันต์ทั้งนั้นนับตั้งแต่พระมหาเถระลงไปจนกระทั่งถึงสามมณีน้อยเป็นพระรหันต์ด้วยกันทั้งหมดเหตุที่ท่านจะออกไปท่านเกิดความโศกสังเวชว่าเราก็เรียนมาถึงขนาดนี้แทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงชมเชยในการศึกษาเราเรียนมาไม่มีเลยมีแต่เอะอะก็โปธิรัชโปธทิรัชโปธทิรัชไปเสียหมดทุกแง่ทุกมุมไม่มีแง่ใดที่จะทรง ชมเชยแสดงว่าเหล่านี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรจากการนึกษารเราเรียนมาหากจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างพระองค์ทรง,ง,งต้องทรงชมเชยในแง่ในแง่หนึ่งแน่นอนท่านนําอันนี้ไปพิจารณานะแล้วก็ออกประพฤติปฏิบัติพอก้าเข้าไปสู่สํานักพระมหาเทระดังที่กล่าวนี้ก็ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านบรรดาพระหันท่านฉลาด แหลงคมอย่างลึกๆเพราะฉลาดออกมาจากหลักธรรมชาติเวลาเข้าไปมอบการสวายดตัวต่อท่านท่านก็นหาอุบายทำตนพูดต่างๆนานาเพื่อจะหลบเลี่ยงตนเองหรือจะเป็นอุบายก็อะไรก็ยากที่จะคาดคะเนถึงท่านได้ท่านก็นเป็นผู้ศึกษาเรียนมาจนถึงขนาดนี้แล้วเป็นคณาจารย์ มาเป็นเวลานานจะให้พวกผมสอนท่านอย่างไรได้ผมไม่มีความสามารถน่ะแต่นวางั้นตั้ง่ต่ท่าน,ทน,นเป็นพระหลานท่านลองไปถามท่านตรงนั้นลองดูบางทีท่านอาจจะมีอุบายแนะนา,นาสั่งสอนท่านได้ท่านก็ไปจากองค์นี้แล้วไปถวายตัวต่อองค์นั้นองค์นั้นก็หาอุบายพูดแบบเดียวกันแล้วก็ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นองค์ไหนพูดแบบเดียวกันไปนหมดจนกระทั่งถึงสามเณรองค์สุดท้ายก็ไปพูดแบบเดียวกัน คือขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์เนนก็พักพูดทํานองเดียวกันทีนี้พระมหาเถระท่านเห็นท้อมาใการหรือว่าท่านจะหาอุบายต้อนเนนเข้าสู่พระองค์นี้หรือว่าต้อนพระองค์นี้เข้าสู่เนนก็เราก็คาดไม่ได้เหมือนกันนคะาดยากมาล,ลองทดลองดูดูที่เนนว่าจะสอมารอุบายส,สั่งสอนท่านได้ไหมตกลงก็เลย ท่านก็มอบกายถวาไว้ตัวต่วเอเนนนั้นทันทีนั้นเนนนั้นก็สอนนี่เราคอยฟังที่เรามันน่าฟังที่เนนสอนพระมหาเถระนี่หาอุบายสอนด้วิธิต่างๆเช่นแทบให้พระมหาเถระไปเอานั้นมาให้บ้า้ไปเอานี้มาให้บ้างและให้คลองกีวรเช่นต้องการสิ่งของอะไรวัตถุอะไรที่อยู่ในน้ําแล้วให้พระมหาเถระคองผ้าไปถ้าจะเปียก พีวอนจริงๆก็ให้ขึ้นมาเสียเอาละไม่เอามันลึกว่าหาเอาใบนั่นความจริงเป็นการทดลองทางนั้นพระมหาเทระองค์นั้นก็ที่เป็นธรรมกรถึกเอกนั่นอะ่ะไม่มีขัดสมกับคําที่ว่ามอบกายถวายตัวจริงๆเน้นสั่งให้ไปไหนไปหมดบางทีให้ไปเอาอะไรอยู่ในกอไผ่น้ําหนามนั่นโรคๆนั่น,ก,น,นก็ท่านก็ไปแล้วให้คลองผ้าไปด้วยท่านก็ไป เวลาถึงน้ำจริงิท่านก็ให้ถอยมา,อาแล้วไม่เอามันลําบากอ่ะน้ําเกาะผ้าบางอะไรหาวายหลายแง่หลายมุมจนกระทั่งทราบชัดว่าพระมพระองค์นี้ไม่มีทิ่ติมานะเป็นพผ่้รุ่งหน้าต่อตธรรมจริงๆแล้วท่านจึงได้สอนเน้นนะสอนเวลาท่านจะสอนก็หาอุบายสอนว่มามีจอมปลวกแห่งหนึ่งมีรูอยู่เจ็ดหกรู ท่านว่าเฮี้ยใหญ่มันอยู่ในจอมปวกนี้ชอบออกเที่ยวหากินตามช่องต่างๆเพราะงั้นเพื่อจะจะจับตัวเฮี้ยนี้ได้ให้ท่านจงปิดในห้าช่องนั้นเสียแล้วเอาไว้เพียงช่องเดียวแล้วนั่งเฝ้าจ้องอยู่นั้นเฮี้ยไม่มีทางออกจะออกมาช่องเดียวแล้วก็จับตัวได้เป็นข้อเปรียบเทียบ ในภายในตัวของเรานี้เป็นเหมือนจอมปลวกนี่ท่านแยงนะท่านอุปมาอุปไมยเข้ามามันมีทวารหกคือตาเป็นช่องหนึ่งหูเป็นช่องหนึ่งจมูกช่องหนึ่งลิ้นช่องหนึ่งกายช่องหนึ่งใจช่องหนึ่งให้ท่านปิดไปเสียในทวารทั้งห้านั้นคือตาหูจมูกลิ้นกายปิดทําเหมือนไม่รู้ไม่คิดไม่เห็นไม่ได้อะไรทั้งหมดราวกับว่าโลกอันนี้ไม่มีอะไรเลยให้เหลือแต่ความรู้ล้วน ถ้พิจารณาดูที่นี่อารมณ์มันจะเกิดขึ้นจากจิตอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วมันจะปรากฏขึ้นที่จิตซึ่งเป็นช่องเดียวเท่านั้นที่เรามีสติต้องมองอยู่ดูอยู่ตลอดเวลาไม่มีไม่ประมาทแล้วเราจะจับเหี่ยได้คือความคิดความปรุงของจิตจิตจะปรุงออกในทางดีทางชั่วอดีตอนาคตปรุงไปรักไปชังเกลียดโกรธกับอะไรก็จะทราบได้ทุกระยะระยะเพราะความมีสติ กำกับรักษาอยู่ความกับความรู้อันนี้พระเถระองค์นั้นก็เมื่อได้ฟังจากสามเณรก็ได้สติได้อุบายขึ้นมาโดยลำดับลาดับเนนเห็นว่าสมควรที่จะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยพาพระเถระนี้ไปเนนเป็นอาจารย์พระมหาเถระนี้เป็นลูกศิษย์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงสั่งสอนและก่อนที่จะประทานโอวาทก็ถามเป็นยังไงเนนลูกศิษย์ของเธอเป็นยังไงบ้างนานหังดีเนนก็ถูกกราบทูลว่าเป็นผู้ละทิฏฐิมรณะทุกสิ่งทุกปะยทุกอย่างเป็นที่น่าสงสารมากไม่มีทิฏฐิมรณะอนใดที่แสดงขึ้นเลยแม้จะเป็นผู้ได้เรียนมากและเป็นมหาขนาดมหาเทระก็ตามแต่กิริยาอาการที่ซพ่งแสดงซึ่งความสนใจเป็นที่ เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นความต้นใจที่อยากรู้อยากเห็นในความจริงทั้งหลายอยู่ตลอดมา,าพระพุทธเจ้าความทรงสอนปัญญาเวชยเตภูริทีนี่ปัญญาซึ่งเปรียบเหมือนแผ่นดินพยายามทําปัญญาให้มีความมั่นคงเหมือนแผ่นดินแล้วสามารถที่จะแทงทะลุอะไรๆได้หมดเพราะความแน่นหนามัม่นคงเพราะความเฉียบแหลมของสติปัญญาพระองค์ก็ทรงสอนมิปัจนาในขณะนั้น แยกธาตุแียกขันาอตนะส่วนต่างๆออกมานั่นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั่นอันนั่นเป็นนั่นให้พระมหาเถระนั่นเข้าใจโดยลําดับๆโดยทางวิปัสสนาออกจากนั้นก็มาแยกถึงนี่แหละพูดถึงพวกรูปพวกเวทนาสัญญาสังขารยุทธญา,ญญาแต่ละอย่างละอย่างมันเป็นอาการของกิตส่วนมากกิจไปหลงอาการเหล่านี้จึงไม่ทราบตัวของตัวยู่ไหนไปอิงอยู่กับอาการคือรูปว่ารูปเป็นตนมั่งว่า เวทนาเป็นตนบั่งสัญญาเป็นตนบั่งสังขารเป็นตนมั่งวิญญาณเป็นตนมั่งเลยหาตนไม่ได้อะไรๆก็ว่าแต่ตนเวลาจะจับเอาตนจริงๆตัวจริงๆหาความจริงไม่ได้นี่เพราะอาศัยสิ่งเหล่าน,นี้ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของมันด้วยอำนาจของแห่งกิเลสความรุ่งหลงนี้ไปเข้าใจาว่าเป็นตนเป็นตัวจึงไปเสียเวลาเวลากับสิ่งนี้นอกจากการเสียเวลา,าเพราะความหลงกับสิ่งเหล่านี้แล้วยังได้รับความบอบช้ำทางด้านจิตใจอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจงใช้ปัญญาพินิปิญณาให้เห็นตามความจริงของมันนะเวลาพระพุทธเจ้าท่านทรงประทานอวาน่าให้ดูให้ชัดเจนรูปมีอะไรถึงเรียกว่ารูปมันผสมส่วนกับอะไรบ้างคําว่ารูปนี้มีกี่อาการอาการหนึ่งคืออะไรอาการที่สองที่สามแบบคืออะไรแล้วรวมกันอยู่นี่เรียกว่ารูปสภาพความปันอยู่ของมันเป็นอย่างไร เป็นอยู่ด้วยการ,รมบัมบัดรักษาเป็นอยู่ด้วยความประยุูลโสโครกเหมือนกับป่าชาพีดิบเต็มอยู่ภายในร่างกายนี้แต่เราก็ยังมีความดื้อด้านอาจหานถือว่านี่เป็นเราเป็นของเราไม่ทราบว่าสิ่งเหนี้เป็นของสกปรกโสมมเป็นกองให้จังทุกขังตาเป็นป่าชาพีดิบบ้างเลยพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเพราะฉะนั้นจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของมันพูดแล้วในหลักธรรมชาติของมันก็คือธาตุด้วยเข้ามาก็คือสกุลกาย เต็มไปด้วยปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดอันใดสิ่งใดที่จะควรยึดว่าเป็นเราเป็นเราด้วยความสนิทใจไม่มีเลยจึงขอให้พิจารณาโดยตา,ตามตามหลักความ,วามจริงของมันทั้งความเป็นอยู่ทั้งความสลายทั้งความแตกตับทําลายลงไปมันไป,นเ,ปนนนเป็นนั่นเป็นนั่นคือเป็นธาตุลงไปเป็นธาตุธาตุดินธาตุน้ําธาตุลมธาตุไฟส่วนเมทนาก็พิจารณาแยกแยะให้เห็นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเฉยเฉยก็ดีมันเกิดขึ้นทั้งทางการและทางใจ เป็นแต่จักว่าอาการอันหนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้นทุกปรากฏขึ้นมาก็เป็นความจริงอันหนึ่งของมันตัวมันเองก็ไม่ทราบความหมายของมันการที่เราไปให้ความหมายนั้นให้มันนั่นก็เท่ากับผูกมัดตนเองเท่ากับเอาไฟมาเผาลงตนเองเพราะความลุ่มหลงนี่เองจึงไปให้ความหมายเขาในทางที่ผิดโดยที่ถือว่าเขาเป็นเราทุกก็เป็นเราเป็นไฟทั้งกองก็ยังเป็นเราอะไรอะไรก็เป็นเราอะไรก็เป็นเราหมดหาตัวเราไม่เจอจ,จอึงเจอแต่ความทุกข์นี่เพราะความลุ่มหลงนท่นสอน สัญญาก็คือความจําจําแล้วหายไปจําแล้วหายไปต้องการก็จําขึ้นมาใหม่มีความเกิดความดับความเกิดความดับประจําตนของเขาทั้งทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งทั้งขานทั้งวิญญาณมีลักษณะเช่นเดียวกันถ้าพิจารณาจิิงหนึ่งให้เข้าใจโดยแจ่มแจ้งชัดเจนหรือประจักษ์ด้วยปัญญาแล้วอาการทั้งหา้าน,นี้มันเหมือนกันหมดไม่ใช่เมื่อสรุปความแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเป็นความจริง,งเขาแต่และอย่างอย่าง,างเรียกว่าเป็นอาการของขัน ส่วนนี้ส่วนนามธรรมก็เป็นอาการมาจากจิตส่วนรูปก็เป็นเรื่องของรูปอันหนึ่งต่างหากแต่เพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสุดท้ายก็ใจเป็นบ่อยเขาเพราะรับใช่สิ่งนี้ด้วยความรุ่มหลงตัวเองยังถือว่าเขาเป็นเราเป็นงเราก็เท่ากับถือเขาเป็นนายเรานานฟังสินักปราชญ์ท่านสอนเราเราเป็นเราเป็นของเราเราภาคภูมิใจกับคําว่าเรากับคาว่าของเราเหมือนกับเรามีอำนาจวาสนาใน สิ่งเหล่านี้เป็นผู้ปกครองนี่ความจริงเราเป็นคนรับใช้สิ่งเหล่านี้ลุ่มหลงก็คือเราเนะี่ยแรับความทุกข์ความลําบากมากระทบกระเทือนก็คือมากระทบกระเทือนเราแบกหามสิ่งเหล่านี้ก็คือเราแบกหามด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยความรุ่มความหลงก็คือเราผลสุดท้ายเราเป็นคนแย่เนะี่ยเพราะความรุ่มหลงเพราะฉะนั้นจงแยกสิ่งเหล่านี้ออกให้เห็นตามความจริงของมันจิตจะได้ถอนตัวออกมาอยู่ตามหลักธรรมชาติของตนต,ต่างอ,อนต่างอันต่างริงไม่กระทบกระเทือนกัน แล้วก็จะปลดเปื้องภาระทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากความยึดถือที่เรียกว่าอุปทานใจจะเบาไปโดยลำดับเมื่อละได้ขาดโดยสมบูรณ์แล้วเรื่องใจกับขันก็จะทราบกันตามความจริงของมันแล้วมายึดไม่ถือกันความกังวลกับเรื่องขันเพราะอํานาจแห่งอุปทานนี้ไม่มีเนี่ยให้พิจารณาเข้าไปถึงตัวจิตนั่นแหละคือเฮี้ยจริงๆอยู่ที่จิต ตัวเฮี้ยจริงๆมันออกช่องนี้ที่นี่พิจารณาตัวช่องมาเลยจนกระทั่งเข้าไปหาตัวของมันคือตัวเฮี้ยจริงๆคืออะไรตัวเฮี้ยจริงก็คือจิตจิตคืออะไรก็คือรังแห่งวัตจักรเพราะกิเลสอาสวะส่วนละเอียดที่สุดฝังจมอยู่ภายในจิตโดยไม่รู้สึกตัวจึงต้องใช้ปัญญาพิจิรณาแยกแยะกำหนดเอาจิตนั้นเป็นเป้าหมายอย่างการพิจารณาเช่นเดียวกับอาการต่างๆที่เราพิจารณาไปโดยดับดับด้วยปัญญาของเรา เมื่อเราถือเป้าหมายเป็นจุดที่พิจารณาด้วยความไม่เว้นด้วยความไม่สงวนอันใดไว้หมดต้องการแต่ความจริงที่จะทราบจากการพิจารณาจิตอันเดียวคือจิตนี้เท่านั้นแล้วเราจะทราบชัดภายในจิตว่ามีอะไรนานอาจารย์กาหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปจิตถ้าหาก เราพูดตามหลักของการพิจารณาแล้วจิตก็เป็นตัวอนิจจังเป็นตัวทุกขังเป็นตัวนัาตาเพราะมีสมมุติแทรกอยู่ในนั้นจึงต้องเป็นลักษณะสามได้คือเป็นไซรักรักได้ฟาดฟันหันแหลกลงไปที่ตรงนั้นโดยไม่ต้องถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเราจิตนี้เป็นของเราไม่เพียงแต่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าเป็นเราเป็นงเรายังกําหนดให้พี่ให้เห็นชัดเจนในจิตนี้อีกว่าควรจะถือเป็นเราเป็นของเราหรือไม่กําหนดลงไปพี่นะ ลงไปแยกแยะให้มันเห็นชัดตามความจริงสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังนตตาซึ่งแท้ในจิตนี้กระจายออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเมื่อธรรมชาติอันนี้ได้กระจายหายไปไม่มีอะไรเหลือแล้วอน,นิจจังทุกขังตาที่มีอยู่ภายในจิตก็หายไปพร้อมๆกันคําว่าจิตอันนี้เราจะเรียกว่าจิตก็ได้ไม่เรียกก็ได้เพราะนอกจากสมมุติไปโดยประการทั้งปวงแล้วแยกตัวออกจากสมมติแล้วคําว่าอนิจจังทุกขังนตตาจึงไม่มีภายในจิต ทั้งๆท,ที่ทุกสิ่งทุกอย่างสลายตัวไปแต่ความรู้นั่นกลับบริสุทธิ์ขึ้นมาไม่สลายหรือไม่คิบหายไปกับสิ่งทั้งหลายเลยนี่เรียกว่าจับตัวเหี้ยได้แล้วอเหี้ยใหญ่คือตัวนี้เองมีท่านพูดไว้ในตําราท่านไว้จับตัวนี้ได้แล้วก็เป็นผู้สิ้นจากทุกข์คาโปธิตั์ก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะในขณะที่พระพุทธเจ้าประธานพระอาวาชจบลงในขณะนั้น พอเข้าถึงจุดอันนี้จุดตัวเฮี้ยใหญ่นี่ให้ทําลายตัวเฮี้ยใหญ่นี้ให้ได้ด้วยปัญญาท่านมาปัญญาเวชัยเตภูริท่านมาทำปัญญาให้เป็นเหมือนแผ่นดินมั่นคงต่อความจริงทั้งหลายพิจารณาให้เข้าถึงความจริงให้รู้ความจริงสมกับปัญญาคือความจริงอันแหลมคมมากนั่นนี่ก็ให้ย่างเข้าไปถึงจุดยอดแห่งกิเลสทั้งหลายคืออะไรก็คือจิตที่เต็มด้วยวิชานั่นแหละเมื่อพิจารณาธรรมชาตินี้ให แต่กระจายเอาไปแล้วจิตก็บริสุทธิ์เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้วคำมาม่เฮี้ยก็เรียกว่าจับได้ก็ถูกถึงตัวจริงของธรรมก็ถูกหมดปัญหาี่การพิจารณาธรรมท่านสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้านี่เราพูดถึงเรื่องปริยัติปฏิบัติปฏิเวทในขั้งพุทธการก็มีมาอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ท่านมีความหนักแน่นในการประพฤติปฏิบัติมากกว่าอย่างอื่นอย่างใดไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ซึ่งมีแต่การเรียนมากๆไม่สนใจมีการประพฤติปฏิบัติเลยความจําอัดจําทําได้นั้นมันก็ไม่ผิดกันอะไรกับนกขุนทองที่แก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขาแต่เวลาเอาแก้วมาให้นกขุนทองดูจริงๆแล้วไม่ไม่ทราบเลยว่าคืออะไรนี่นี่คำว่ารมนั้นคืออะไรถ้าเราไม่ได้สนใจกับการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่เราได้ริ่มเรียนมาแล้วมันก็เท่ากับว่าแก้วคืออะไรนั่นแหละทำคืออะไรเราก็ไม่ทราบสมาธิคืออะไรใจเราไม่เคยสัมผัสเพราะไม่เคยนั่งสมาธิปัญญาคืออะไรเราก็ไม่ไม่ได้สัมผัสจิตเพราะเราไม่ได้เจริญปัญญาทางทางด้านการปฏิบัติ วิมุตต์คืออะไรเราก็ไม่ทราบเพราะจิตเราไม่เคยหลุดพ้นเนื่องจากจะสั่งสมนอกจากจะสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจจนแบกไปไม่ไหวนั่งอยู่ก็คลางนอนอยู่ก็คลางไปไหนก็บน่นเป็นทุกข์ยุ่งไปหมดทั้งๆท,ท,ที่ตนสําคัญว่าตนฉลาดเรียนมามากแต่ก็บน่นให้ทุกข์ซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจไม่ได้วายแต่ละวันวันว้นนี่เพราะฉะนั้นเพื่อทราบธรรมชาติความจริงนี้แล้วให้หายบน่น จึงต้องเรียนให้เข้าถึงความจริงให้ได้สัมผัสสมาธิเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติภาวนาของตนปัญญาเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติของตนความบริสุทธิ์หรือวิบุตเป็นอย่างไรให้ได้สัมผัสกับใจตัวเองแล้วจะไม่ถามใครแม้พระพุทธเจ้าจะประ,ประทับอยู่ที่ตรงหน้าเรานี่ก็ตา,ามจะไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าให้พระองค์ลำคาญเลยและให้เราเสียเวลาเวลาเลย แสดงความโง่ความหลงออกมาทั้งๆท,ท,ที่ตนรู้แล้วใครจะไปแสดงออกมาก็รู้แล้วถามทมําไมนะเพราะความจริงเสมอกันคําว่าสันทิติโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงผูกขาดมีไว้สําหรับผู้ปฏิบัติโดยทั่วกันตั้งแต่ครั้งนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดตั้งแต่ครั้งพุทธการมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ทมเป็นธรรมชาติที่คงเส้นคงวาเสมอมาถ้าผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักธรรมนั้นแล้วเรื่องมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปถามใครจะพึงขุดค้นขึ้นมาได้ด้วยความปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นอย่างใดที่จะมาปิดกั้นมรรคผลนิพพานให้สิ้นเขตสิ้นสมัยและไม่มีสิ่งใดที่จะขุดค้นมรรคผลนิพพานขึ้นมาให้รู้เห็นได้นอกจากการปฏิบัติด,ด้วยศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลัมกมรรคแปดคือ สมาธิิเป็นต้นมีสมาธิเป็นสุดที่ท่านเรียกมัชฌิมานี้จึงเป็นธรรมสำคัญหรือเป็นธรรมซ้ำหม่ำเสมอเป็นธรรมศูนย์กลางในการแก้กิเลสอาสวะทั้งหลายตลอดมาตั้งแต่โน้นจนกระทั่งถึงบัดนี้และตลอดไปไม่มีทางสิ้นสุดต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทากับผู้ปฏิบัติโดยถูกต้องอยู่นั่นโดยลำดับผลที่จะพึงได้รับจากการปฏิบัติจะไม่ต้องไปถามใครขอให้ดำเนินตามหลักธรรมนี้ให้ถูกต้องเท่านั้น เป็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ควรจะได้รับผลปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนที่ว่ามร่คผลนิพพานสิ้นเยดสิ้นสมัยไปแล้วนั่นก็คือคนไม่เคยปฏิบัติคนไม่เคยสนนจกับธรรมะเราจะไปรู้เรื่องว่ามร่คผลนิพพานว่าสิ้นเฉดสิ้นสมัยได้อย่างไรก็อุตริพูดไปอย่างนั้นตามความโง่งเง่าต่าตุ่ของตนเองนอกจากนั้นก็ทํให้คนอื่นให้โง่ไปด้วยถ้าพูดต้องการจะโง่อยู่แล้วโง่ได้จริงๆ เพราะคำทำคำคำนี้เป็นคําพูดที่โง่ mm. ถ้าผู้ปฏิบัติเพื่อมีเหตุมีผลเทือพุทธทางสนางกระฉามนี้แล้วจะไม่สนใจกับคานี้เลยจะสนใจกับหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถ,ถูกต้องที่สุดเราทั้งหลายได้นับพระโอวาทคือศาสนาธรรมจากพระพุทธเจ้ามาโดยถูกต้องแน่นยำ้ำแล้วนานำไปพืตปฏิบัติ กําจัดสิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจของตนผลที่พึงพอใจโดยลำาดับเราจะเป็นผู้ได้รับเป็นผู้ครองเป็นเจ้าของสมบัติที่ประพฤติปฏิบัติได้นั้นโดยทั่วถึงกันจึงขอยุติเพียงเท่านี้